อ่ะอันนี้คือภาพนะครับที่ลูกค้าให้ช่างมาล้างแอร์ทั้งหมดสี่เครื่องเลยนะครับ ภาพก่อนล้างนะครับ ชุดหน้ากากแอร์ชุดฟิลเตอร์แอร์นะครับยังไงก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามเพจนะครับหรือช่องสมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์ด้วยนะครับล้างแอร์เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับอ่ะอันนี้คือไฮไลท์ภาพนะครับไปดูคลิปเต็มๆกันได้นะครับ ต่อจากนี้นะครับอันนี้คือ คอยล์เย็นตัวด้านในนะครับผมเครื่องที่หนึ่งเครื่องที่สองเครื่องที่สามแล้วก็เครื่องที่สี่นะครับรีวิวให้ดูในช่วงแรกนะครับอ่ะไปดูคลิปเต็มๆกันได้ครับผม
อันนี้เรามาล้างแอร์ให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับก่อนล้างนะครับรีวิวอ่าลูกค้าให้เราล้างแอร์ให้ทั้งหมดสี่เครื่องนะครับ <laughs> เราก็นึกว่าเครื่องเดียวนะครับ ทั้งหมดสี่เครื่องนะครับ นี่ครับ รีวิวก่อนล้างอันนี้รีวิวนะครับ อ่าถอดหน้ากากมาแล้วนะครับอ่ะเราให้ดูภายในนะครับ นี่ครับ ฝุ่น เต็มพัดลมเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับเราถอดออกมาหมดแล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็ชุดฟิลเตอร์แอร์นะครับ แล้วก็ชุดหน้ากากนะครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนอ่า ล้างกันนะครับวันนี้ลูกค้าให้เราล้าง อ่าทั้งบ้านเลยนะครับสี่เครื่องนะครับขอบคุณลูกค้าแถว อ่า บ้านทลาลมนะครับหลังบิ๊กซีด้วยนะครับผมอันนี้คือเครื่องที่สองนะครับ นี่ครับ เครื่องที่สองนะครับดูฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ ข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาให้รับดูรับชมกันนะครับเครื่องที่สองครับ อ่ะ นี่ครับ เราก็ถอดเครื่องที่สองนะครับถอดหน้ากากออกมาแล้วนะครับ นี่ดูกันข้างในเลยนะครับ เครื่องที่สองนะครับ คอยล์เย็นนะครับตัวด้านในนะครับ ดูหน้ากากเครื่องที่สองนะครับโอ้โหเครื่องนี้สุดยอดเลยนะครับ ฝุ่นเต็มเลยครับผม นี่ครับอันนี้ก็คือ ถาดน้ำทิ้งนะครับอ่ะเดี๋ยว ติดตามรับชมเครื่องที่สามแล้วก็เครื่องที่สี่นะครับถอด หน้ากากแอร์นะครับ อันนี้เครื่องที่สามนะครับ นี่ครับ ล้างแอร์เครื่องที่สามนะฮะอ่ะ อันนี้รีวิวก่อนถอดนะครับ อ่ะนี่ครับเครื่องที่สามนะครับ เครื่องนี้ก็จะหนักนิดนึงนะครับมีเมือกด้วยนะครับนี่ครับคราบเมือก นะครับแต่ว่าพัดลมไม่ค่อยอ่าฝุ่นไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่เครื่องนี้ เน้นเมือกนะครับผมเมือกสาเหตุที่ทำให้ท่อน้ำทิ้งตันนะครับก็มาจากเมือกนี่แหละนะครับ เกิดจากความสกปรกนะครับของแอร์เนาะนะครับที่ดูดฝุ่นเข้าไปนะครับนี่ครับ เมือกนะครับ มีแต่เมือกเลยนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้แอร์ของลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับ เกิดจากน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือชุดหน้ากากนะครับ แล้วก็ปรินเตอร์นะครับ นี่ก็ถาดน้ำทิ้งนะครับ ที่มีเมือกเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันคลิปต่อไปนะครับ เครื่องที่สี่ครับ
อันนี้เครื่องที่สี่นะครับ รีวิวกดถอดนะครับ อันนี้เป็นของไดกินนะครับอ่ะเดี๋ยวมารับดูรับชมกันนะครับ อ่ะ นี้นะครับรีวิวเครื่องที่สี่ตอนถอดเสร็จนะครับ นี่ครับ เครื่องนี้ก็ไม่ค่อยสกปรกสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะลูกค้าล้างประจำเนาะ อ่ะทั้งหมดนะครับเราล้างอยู่อ่ะ บ้านหลังเดียวนะครับล้างสี่เครื่องนะครับ
ล้างสี่เครื่องเลยนะครับ บ้าน ของลูกค้าหลังบิ๊กซีนะครับอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปนะครับ หลังล้างเสร็จนะครับผม